เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่สวนสวยๆท่านผู้ชมให้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บรรยากาศดีมากๆเลย ติดลำธารธรรมชาติอย่างนี้ครับลำธารใหญ่ๆมีน้ำใสไหลเย็นสบาย วิวภูเขาด้วยนะครับ แต่ไม่กันดารครับ ห่างถนนบายพาสแค่ 400 เมตรเท่านั้นเองถึงตัวสวนเลย มีพื้นที่2ไร่3งานเศษครับ ขนาดกำลังพอเหมาะ ปลูกบ้านทำสวนทำรีสอร์ท สบายๆครับเงียบสงบร่มรื่น ใกล้ถนนเดินทางสะดวกครับห่างบายพาส 400 เมตร ราคาต่อไร่ก็ไม่แพงนะครับ เจ้าของขายเพียง ไร่ละ 850,000 บาทเท่านั้นครับ ถูกมากๆเลยนะครับ อยู่ในหมู่บ้านในชุมชนครับ ไม่เปี่ยวไม่กันดาร มีเพื่อนบ้านไม่ไกลกันนะครับ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงก่อนได้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยครับ มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แปลงนี้อยู่อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ